3 4 5สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่หยกและน้องเพชรในช่อง Family Exercise นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนท่า knee drive และท่าลดขาเบียดค่ะ เดี๋ยวมาดูท่า knee drive กันเลยนะคะ ท่า knee drive ก็จะให้เพื่อนๆเอามือแบบนี้ค่ะเหมือนปืนก็ 1 2 3 อย่างนี้เลยนะคะทำทั้งหมด 10 ครั้ง 2 เซต เซตแรกขาขวา เซตที่ 2 ขาซ้ายค่ะ อันนี้แบบไม่ต้องสลับขานะคะ ถ้าข้างไหนข้างไหนก็ข้างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ขาต้องตรง ขาที่ทรงตัวอยู่เนี่ยต้องตึงด้วยนะคะ แล้วแขนเนี่ยต้องตึงเช่นกัน มาเริ่มเซตแรกกันเลยค่ะ ขาขวาก่อน 10 ครั้ง เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พัก 10 วินะคะ วอร์มรอเลยค่ะ โอเคค่ะ ครบ 10 วิแล้ว ต่อไปขาซ้ายค่ะ 10 ครั้ง เริ่มเซตที่ 2 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พัก 20 วิค่ะ ต่อไปเป็นท่าลดขาเบียดนะคะ ครบ 20 วิแล้วค่ะ ต่อไปเป็นท่าลดขาเบียดนะคะ ให้เพื่อนๆเอามือจับเอวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ยกขา 1 2 3 อย่างนี้เลยนะคะ ทำทั้งหมด 10 ครั้ง 2 เซต เซตแรกขาขวา เซตที่ 2 ขาซ้าย อันนี้แบบสลับนะคะ ค่ะ มาเริ่มเซตแรกขาขวากันเลยค่ะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พัก 10 วิมา เริ่มเซตที่ 2 กันเลยนะคะ ขาซ้ายก่อนค่ะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประโยชน์ของท่า knee drive นะคะ ข้อ 1
ลดน้ำหนักได้
ข้อ 2 หัวใจแข็งแรง แล้วประโยชน์ของท่าลดขาเบียดนะคะ ข้อ 1
กระชับสัดส่วนของขา
ข้อ 2 เผาผลาญร่างกายได้ดี ในสถานการณ์แบบนี้ เพื่อนๆควรดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เชื่อว่าหยกทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้ ท่าง่ายๆในช่อง Family Exercise ค่ะ
Family exercise
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าฝึกแล้วเก่ง
เก่งแล้วฝึก
ฝึกแล้วอย่าหยุดเก่ง
เก่งแล้วอย่าหยุดฝึกนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ